โอเคครับอยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟต์นะครับผม วันนี้ก็จะมาอีกตัวหนึ่งที่ห่างหายกันไปนานกับมือสองก็คือ Classic Gun CO2 นะครับมันหายจาก เขาเรียกว่าหายจากมือสองไปนานมากๆนะครับนะเพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่คนเล่นกันเยอะเพราะว่า1ท่อในเขาเป็นเหล็กนะครับ2ใช้แก๊ส CO2 แล้วสามารถที่จะใช้ลูกแก้วลูกเหล็กได้นะครับผมย้ำนะครับ บีบีกันแค่บางรุ่นเท่านั้นที่ใช้ลูกแก้วลูกเหล็กได้ ไม่ใช่ทุกรุ่น นะครับย้ำไว้ตรงนี้เลยนะ ใครยังสรรหาใช้ลูกแก้วลูกเหล็กกับปืนบีบีกันอัดแก๊สธรรมดา หรือรุ่นไหนที่มันใช้ไม่ได้เนี่ยท่านก็เตรียมเงินไว้เปลี่ยนท่อในอีกหนึ่งเส้นนะครับประมาณถ้ามือสองมีก็เส้นผมขายอยู่เส้นละ100ถ้าเบิกใหม่ก็ประมาณ200 250และส่วนใหญ่ท่อในเดิมไม่มีขายท่านต้องอัปเกรดเป็นท่อแต่งซึ่งเส้นหนึ่งก็แพงกว่ากันเข้าไปอีก นะครับก็ย้ำนะครับว่าบีบีกันแค่บางรุ่นเท่านั้นที่ใส่ลูกแก้วลูกเหล็กได้ไม่ใช่ทุกรุ่น นะครับนะอย่าหาเรื่องนะครับส่วนตัวไหนผมบอกยิงได้ก็คือยิงได้รุ่นไหนคือยิงได้ลูกแก้วเหล็กมันน้อยมากจริงๆนะครับมันไม่ได้ทุกรุ่นนะครับมันน้อยมากนะฮะอย่างเช่นตัวนี้อันนี้ยิงได้แน่นอนนะครับเพราะว่าท่อในเขาเป็นเหล็ก นะครับนะ อ่ะตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 2,700 บาทพร้อมเล่น 3,000 บาทฟรีค่าส่ง นะครับอ่ะเปิดกล่องกัน นะครับผม เปิดกล่องมาโอ้คู่มือยังอยู่เลยใหม่กริปนะครับตัวนี้ อันนี้ตัวปืนนะครับใหม่กริป แมกกาซีนอยู่ในนี้นะอันนี้ก็การกระแทกก็ไม่มีอะไรแล้วในกล่อง นะครับ อ่ะดูตัวปืนนะครับเป็นโมเดล Glock 19 นะครับออสเตรีย 9x19 นะครับ non blowback คือไม่มี blowback นั่นเองนะครับผมยิงสไลด์ไม่ถอยเพราะว่าเป็นตัว recoil นะครับเอ้ยเป็นตัว non blowback ไม่มี recoil นะครับผมอ่ะวิธีการ ดูภายนอกก่อนนะครับภายนอกสภาพเอี่ยมนะครับนะไม่มีสกรีนลายอะไรเยอะแยะนอกจากตัวนี้นะครับเป็นยิงลายร่องลึกพร้อมสกรีนลายในสีในตัวนะครับก็เลยสวยงามเจ้าอ่ะ นะครับเปิดมานี่ช่องใส่แก๊สนะครับ ก่อนเราจะใส่แก๊สตัวนี้ดูแลอย่างเดียวเรื่องซิลิโคนนะครับผมฉีดกันมาในนี้ ก่อนจะใส่แก๊ส CO2 ให้ฉีดก่อนนะครับพอหลังจากเอาเคลียร์แก๊สออกแล้วเนี่ย เราก็ฉีดอีกทีหนึ่งเพราะว่าไม่ให้ไอ้เจ้าตัว O-ring เนี่ยเวลามันบี้ใช่ไหมมันโดนกดนะครับพอมันโดนกดนานๆเข้ามันจะไม่ค่อยคืนรูปเราต้องใช้วิธีการ ฉีดซิลิโคนเข้าไปนะครับให้มันชุ่มๆหน่อยนะครับแล้วเราก็ไว้อย่างนี้ได้เลยหรือจะเอากระดาษทิชชู่นะครับฉีดซิลิโคนให้เปียกๆแล้วก็แปะไว้ แล้วก็ให้มันหางยาวๆมานิดนึงนะครับเพราะว่าการเราลืมว่าเราฉีดซิลิโคนแล้วเอากระดาษทิชชู่แปะไว้หรือสำลีก็ได้นะครับแปะไว้เพราะให้มันชื้นตลอดเวลา มันจะได้ไม่แห้ง นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับพวกตระกูล CO2 ทั้งหลายมันจะมีห้องแก๊สอยู่ ตรงช่วงนี้นะครับซึ่ง มันถอดได้แต่ถามว่าผมไม่อยากให้ถอดแล้วเวลาใส่ท่านอาจจะใส่ไม่ถูกนะครับเพราะมันถอดก็ค่อนข้างยากกว่าตัวธรรมดานะครับแล้วก็ฉีดเข้าไปลึกๆทีเดียว นิดเดียวนะครับนิดเดียว แค่นี้พอเพราะแค่มันเปียกเฉยๆนะครับนิดนึงนะฮะหรือจะฉีดเข้าไปในนี้ก็ได้นะครับได้หมดแต่ถ้าอย่างเงี้ยคือมันยาวอยู่แล้วถ้าท่อเขาไม่ได้เขาเรียกว่าท่อในปืนเขาเนี่ยไม่ได้ยาวมากนะครับเนี่ยฉีดเข้าไปมันก็ถึงอยู่นะมันจะเข้าประมาณนี้ ถึงนะครับ นิดเดียวนะครับนิดเดียวอาจจะเปียกท่อในนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับ มาใส่ลูกนะครับวิธีการใส่ลูกเจ้าตัวนี้ก็คือดึงมานะครับเกี่ยวนะครับแล้วก็ใส่ลงไป โอเคเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็เอามือกดไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับกดตรงรูแล้วก็ผลักออก ปึ๊บแล้วก็ค่อยปล่อยนะครับการที่เราปล่อยแรงปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นแค่เขี้ยวล็อกลูกเฉยๆนะครับซึ่งมันไม่มีขาแยกซึ่งถ้าท่านจะซื้อเนี่ยรู้สึกว่าจะกี่บาทนะน่าจะประมาณ900 1,000นะครับไอ้แม็กอย่างเงี้ย ประมาณ900 1,000ผมเคยสั่งลูกค้าแต่นานแล้วจำไม่ได้นะครับประมาณ900ถึง 1,100โดยประมาณนะครับ ซึ่งมันมีแค่เนี้ยแต่แพงนะครับก็เล่นให้ระวังนะครับ แพงนะ นะฮะ อ่ะใส่แก๊สนะครับแก๊สที่เราทดสอบก็จะเป็นแอมท็อปนะครับผม ใส่ปุ๊บเดี๋ยวตัวนี้มีที่ขันให้เราก็ เดี๋ยวออกมาก่อนกดตูด กดเจ้าตัว <coughs> หกเหลี่ยมมานะครับแล้วก็ ให้มันตรงนะครับเข้าล็อกแล้วก็ขันออกมากดนะให้วางให้มันสนิทแบบนี้นะครับไม่มีโดออกมานะ ให้มันสนิทเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ขันเข้าไป ปุ๊บพอเริ่มตึงๆมือนะครับเอาแค่ตึงๆก่อน ตึงมือแล้วนะครับ ตึงมือเนี่ยแล้วแต่ระยะที่เรารู้สึกว่ามันตึงนะครับไม่ต้องเอาถึงขั้นว่า คือระยะตึงแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วเอาแค่ตึงๆอย่าเพิ่งให้เข็มเจาะนะครับ แล้วก็บิดเข้าไป1 2 3ปุ๊บแค่นี้พอ อย่าบิดจนแน่นนะครับย้ำกับตัว CO2 ทุกรุ่นนะครับอย่าบิดจนแน่นเอาแค่เสียงเงียบ นะฮะเข้าใจเนาะนะครับจะได้ไม่งงกันนะฮะ อ่ะแล้วเราก็ปิดลงไปแบบนี้ ปิดบีบให้มันเข้าล็อกนะดังปึ๊กนิดนึงนะครับเพราะถ้าไม่เข้าล็อกบางทีอ่ะเราเขย่าเขย่าเนี้ยมันหลุดนะครับเขย่าอย่างเงี้ยมันหลุดนะเราก็ใช้วิธีการดันให้มันเข้าล็อกก่อนนะครับเพราะบางทีหลายคนใส่ไม่เข้าล็อกแล้วเราพอเราปล่อยปุ๊บบางทีเราถือไปถือมาเรา แกว่งไปแกว่งมามันหลุดนะครับเนี่ยมันไม่แน่นเราต้องให้มันเข้าล็อก นะครับแล้วก็ใส่แม็กเข้าไป ปุ๊บเท่านี้คือยิงได้เลย นะครับและอีกบอกอย่างคือ ไม่มี safe นะครับทางเดียวที่จะ safe ได้ก็คือเอาแม็กออก นะฮะ <laughs> ทางเดียวที่จะ safe ได้คือเอาแม็กออกนะครับอันตรายนะครับระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้ความแรงค่อนข้างเยอะนะฮะโอเคต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว Classic Gun CO2 นะครับรุ่นคลาสสิกที่สุดที่คนหาซื้อเล่นกันเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสอง นะครับเพราะว่า เนาะมันแรง <laughs> แค่นั้นแหละนะครับมันแรงนะอันนี้ แมกกาซีนเขานะครับย้ำนะครับว่าเล่นดูแลดีนะ ไม่ถูกนะครับราคามันนะฮะ ปึ๊บนะครับมาดูความแรงนะครับวันนี้อากาศวันนี้ฝนตกนะครับ ก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 25-27 องศานะครับมันจะมีลมนิดๆนะครับ อ่ะความแรงนะครับ โอ้ แก๊สฟุ้งเข้าไปเยอะนะครับ584 544ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น วัดได้ประมาณ5นัดนะครับ นัดแรก480นัดที่2ก็2,200นะครับ2,200นะแรงกว่าปืนจริงอีกนะไม่ใช่ครับแก๊สฟุ้งแก๊สฟุ้งนะครับนัดที่3 661นัดที่4 584นัดที่5 544นะครับถ้าเอาความจริงแล้วตัวนี้มันจะแรงอยู่ประมาณ500นิดๆนะครับซึ่งที่ความเร็วมันจับได้สูงหรือเยอะหรืออะไรประมาณนี้คือถ้าเอาเชื่อถือจริงอ่ะอยู่ที่ประมาณ480นะครับหรือประมาณ500ต้นๆนะครับนะแต่ด้วยความที่มันอาจจะโดดไปเยอะนิดนึงเนื่องจาก แก๊สมันฟุ้งเข้าไปเยอะนะครับเพราะว่าแก๊สฟุ้งเนี่ยมันจะฟุ้งอยู่ประมาณ 5-6 นัดแรกนะครับแก๊สมันจะพุ่งออกไปค่อนข้างเยอะแต่ยิ่งเจออากาศเย็นมันทำให้ฟุ้งง่ายกว่าเดิมนะครับถ้าอากาศร้อนจะไม่ค่อยฟุ้งเท่าไหร่ นะครับ โอเคมาเดี๋ยวมาดูความแม่นยำ นะครับผม โอเคมาเป้า10เซนและ20เซนนะครับระยะโดยประมาณ10เมตรนะครับเป้าเล็กจะอยู่ตรงนี้เป้าใหญ่อยู่นี่นะครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงเพราะผมจะให้ดูเป้าอยู่แล้วไม่ใช่ปัญหานะครับ โอเคหมดนะครับ เรียบร้อย ยิงได้ปกตินะครับตัวปืนไม่มีปัญหายิงจนลูกหมดนะครับแต่อย่างว่ามันไม่มี blowback ทำให้เราไม่รู้ว่าลูกหมดตอนไหนต้องฟังจากเสียงเอานะ เวลาลูกออกเสียงจะแน่นนิดนึงแต่ถ้าลูกหมดมันจะดังปุ๊บเหมือนโล่งๆนะฮะ แต่การยิง blank เปล่าๆก็ไม่ดีต่อยางจับลูกนะครับอย่าไปยิงเล่นบ่อยๆคือแบบยิงแบบไม่มีแก๊สนะฮะยิงไม่มีแก๊สเพราะว่าแรงดันค่อนข้างสูงเดี๋ยวตัวพวกยางจับลูกมัน เขาเรียกว่าแรงดันแก๊สมันผลักบ่อยๆนะก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับก็อันตรายนิดนึงนะฮะแล้วก็ยิงเสร็จแล้วนะครับด้วยความที่ตัวนี้มันไม่มี safe นะครับแล้วก็ไม่มีคันแขวนสไลด์ใดๆต่างๆเลยนะครับ แต่เขาก็มีตัวลิ้นนะครับถ้าเราไม่แตะมันก็ไม่ลั่นนะครับถ้าเรากดเต็มๆเนี่ยมันก็ลั่นมันอยู่แล้วปกตินะครับก็คือให้ปลดแม็กเคลียร์ไว้ก่อนเลยกันพลาดนะครับ ทำไมผมถึงบอกกันพลาด อย่างน้อยเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยลูกมันจะไม่คาในปืนนะครับแต่เดี๋ยวผมลืมสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้ผมใส่ไปก่อน1นัดนะครับ เพื่อให้ทุกท่านดูนะครับ ตัวนี้เขาจะมีรูใส่อย่าไปใส่ข้างบนนะ การกดใส่ข้างบนมันคือการให้มันกินเนื้อนะครับ เราก็ใส่ไปแบบนี้ แล้วก็เอามืออุดไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ปลด ปึ๊บค่อยๆปล่อยนะครับ ถ้าเราใส่ลูกเดียวเราต้องค่อยๆปล่อย ถ้าเราใส่จนเต็มเพราะมันเหลือที่ว่างในการกระแทกนิดเดียว เราก็สามารถปล่อยให้มันกระแทกได้นะครับ อันนี้ผมจำลองให้ดูว่าถ้ามีลูกอยู่ในมีลูกอยู่ในแม็กนะครับ เราใส่ไปปุ๊บ ถ้าเราไม่ยิงเราออก มันจะเด้งออกทันทีเลย เพราะว่ามันจะมีขาเตะอยู่ด้านในนะครับ เพื่อที่จะเขี่ยลูกให้มันขึ้นเข้ามาในเจ้าตัว ลำกล้องนะครับ โอเค ขอไปใส่เข้านะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันจะเคลียร์ลูกออกเองเลย1นัดนะครับ ก็คือเป็นข้อดีของเจ้าตัวนี้ เพราะว่า1ระบบ safe มันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ นอกจากไกอย่างเดียวถ้าเราไม่แตะมันก็ไม่ลั่น เราก็ให้ระวังอย่างเดียวก็พอว่า แล้วถ้าเราไม่ได้ยิงนะครับให้เอาแม็กออก เพราะว่าอันตรายนะครับ ไปโดนเข้าของนี่แตกนะครับ กระจกกระเจิกแตกได้นะอันตรายอะไรขนาดนี้นะครับ แล้วก็เรื่องแก๊สนะครับ CO2 ก็จริง ก็อย่าคาเกิน 4 วันนะครับ ให้คาไว้ได้อย่างน้อยเนี่ยคืออย่างมากสุดได้ 4 วันสุดท้ายดีคือเคลียร์ให้หมด แล้วก็ฉีดซิลิโคนนะครับ แล้วก็ทำตามวิธีที่ผมแนะนำไปในต้นคลิปนะครับผมก็เล่นให้ระวังเล่นให้ดูแลนะครับ คือบีบีกันมันพังแน่ๆครับไม่ใช่ไม่พังถ้าเราดูแลมันดีมันก็อยู่กับเราได้นานนะฮะประมาณนี้นะครับท่านใดครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ @bkairsoft นะครับหรือกดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ